ปลาห้าตัวว่ายอยู่ในน้ำนี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับ ปลาสี่ตัวว่ายอยู่ในน้ำนี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับ ปลาสามตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับ ปลาสองตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับ ปลาหนึ่งตัวว่ายอยู่ในน้ำ นี่แน่เจ้าปลาฉลามข้าไม่กลัวเจ้าหรอกงับแล้วปลาฉลามก็ว่ายน้ำลงไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูต้าเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้คุณครูต้าจะมาสอนเด็กๆในหน่วยที่สิบแปดวันและคืนอ่าเรื่องที่หนึ่งกลางวันอ่ะเด็กๆรู้ไหมคะกลางวันจะมีอะไรบ้างเอ่ยอ่ากลางวันก็จะมีพระอาทิตย์ส่องแสงมาให้เราใช่ไหมคะอ่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะอ่าเด็กๆต้องเคยเห็นแน่เลยเพราะเวลาเด็กๆตื่นมาตื่นนอนมาตอนเช้าเด็กๆจะเจอพระอาทิตย์ส่องแสงให้เราใช่ไหมคะอ่ากลางวันก็จะหมายถึงช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ได้ฉายบนพื้นผิวโลกและจะส่องแสงให้มีแสงสว่างนั่นเองอ่า เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะเป็นยังไงอ่าเก่งมากเลยค่ะ อ่าต่อไป คุณครูก็มีกิจกรรมกลางวันมาฝากเด็กๆอ่าเด็กๆรู้ไหมคะกิจกรรมกลางวันมีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะ กิจกรรมกลางวันสิ่งแรกเราก็ตื่นนอนในตอนเช้าใช่ไหมคะอ่ะตื่นนอนตอนเช้าแล้วหลังจากนั้นเราก็อะไรคะแปรงฟันใช่ไหมคะอ่าแปรงฟันแปรงฟันเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ อ่าแปรงฟันเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารใช่ไหมคะจากนั้นเราก็ไปโรงเรียนอ่าเพื่อไปเรียนหนังสือกับเพื่อนๆและก็เล่นอ่าเล่นทำกิจกรรมกับเพื่อนๆใช่ไหมคะอ่าเป็นกิจกรรมกลางวันใช่ไหมคะอ่าต่อไป คุณครูมีเวลาเกี่ยวกับกลางวันมาฝากเด็กๆด้วยค่ะอ่าเด็กๆดูนะคะจากด้านบนเลยนะคะเมื่อเข็มสั้นชี้ไปเลขอะไรคะเลขแปดเข็มยาวชี้เลขอะไรคะเลขสิบสองอ่าแบบนี้จะเป็นเวลาอะไรคะอ่าเป็นเวลาแปดโมงเช้าหรือเป็นเวลาสองโมงเช้านั่นเองอ่าเป็นเวลาที่เราเคารพธงชาติใช่ไหมคะอ่าเรามาดูเวลาต่อไปเลยเวลาอะไรคะอ่าเข็มเข็มสั้นชี้เลขอะไรคะ เลขสิบใช่ไหมคะ เข็มยาวคะ เลขสิบสองแบบนี้อ่าเป็นเวลาสิบโมงเช้าหรือว่าสี่โมงเช้านั่นเองอ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่าต่อไปคุณครูมีรูปภาพมาให้เด็กๆช่วยคุณครูหาคำด้วยอ่าเด็กๆมาดูซิภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ อะไรเอ่ย มะระใช่ไหมคะอ่าเด็กๆดูสิคะว่าคำว่ามะระอยู่ตรงไหนเอ่ยติ๊กตอกตรงไหนคะ อ่าคำที่สามใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยเด็กๆโยงเส้นเลยต่อไปเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปมะนาวเด็กๆดูสิคะว่ามะนาวอยู่ตรงไหนเอ่ย มออะมะโนอาวอนาวอยู่ตรงไหนคะ คำที่สี่ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะอ่าเรามาดูรูปต่อไปเลยรูปต่อไปอะไรคะมะละกอเป็นรูปมะละกออ่ะคำว่ามะละกออยู่ตรงไหนเอ่ยดูสิ ตรงไหนคะ อ่าคำแรกใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะอ่าเด็กๆโยงขึ้นไปเลยต่อไปรูปสุดท้ายค่ะเป็นรูปผลไม้อะไรคะ มะไฟนั่นเองอ่ะคำว่ามะไฟอยู่ตรงไหนนะ อ่าคำที่สองใช่ไหมคะโยงเส้นไปเลยอ่าวันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้อ่ะคุณครูมีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยอ่ะการบ้านใบแรกนะคะจะอยู่ในชุดเสริมทักษะหน้าที่ยี่สิบห้าการบ้านใบที่สองนะคะจะอยู่ในชุดบันทึกร่องรอยหน้าที่ยี่สิบห้านะคะอ่ะอีกหนึ่งใบนะคะใบที่สามนะคะ อยู่ในชุดสร้างสรรค์หน้าที่ห้า ห้าสิบแปดนะคะให้เด็กๆระบายสีน้ำตกแต่งภาพก้อนเมฆและดวงอาทิตย์ให้สวยงามอ่ะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในรายส่วนตัวคุณครูนะคะคุณครูจะทำการตรวจได้ให้คะแนนเด็กๆนะคะอย่าลืมทำการบ้านนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ